ดู ดูบรรยากาศรอบๆ โอ้ สวยมากนะเพื่อน ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงเกือบหกโมงนะเพื่อน ดูบรรยากาศดิ โอ้สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่า ว่าจะสวยกว่านี้หรือเปล่า ไป นะครับใกล้ถึงแล้ว บริเวณรอบข้างๆแล้วก็จะเป็นพวก หินผานะครับ สวยมาก บรรยากาศ น่ากางเต็นท์นอนมาก แต่ที่นี่เขา ห้ามกางเต็นท์นอนนะเพื่อน ได้แต่มารับชม โอ้ยอดยอด ดอยหัวหมดอุ้มผางจังหวัดตาก หากใครมีโอกาสก็ แวะมาเที่ยวมาสัมผัส บรรยากาศธรรมชาติกันได้นะเพื่อน รับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับ ที่ท่องเที่ยวก็แสนจะมากมาย ในที่สุดก็ ถึงยอดสักที โอ้โห สวยมาก หายเหนื่อยเลยอย่างนี้ ดูบรรยากาศดิ โอ้โห ยอดมากเพื่อน บรรยากาศสามร้อยหกสิบองศา วิวสวยมาก จริงๆผมตั้งใจจะไปนู่นนะเพื่อน ป่ายอดเขาลูกนู้นนะแต่ ทางตรงนั้นมันค่อนข้างจะ อันตรายขอแค่ ตรงนี้ก็พอเนาะ มาคนเดียวด้วยประเด็นน่ะ ได้เวลานั่งชมวิวแล้วดิ เดินจะเป็นฟองเลย ส่วนใครสนใจอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะเพื่อน ใครอยากจะรู้ว่าเออต้อง พักที่ไหนอะไรยังไงก็สอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำที่พักให้ หนทางที่ผมจะต้องเดินลงไปครับ โอ้เห็นไหมรถอะอยู่ข้างล่างนู่นอะ กำลังเคลื่อนไหวอยู่อะ ไกลมาก โอ้ โอเคนะครับเพื่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ฮาคนดอยด้วยนะครับเพื่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม